เคยสงสัยกันไหมคะว่า จะเป็นไปได้ยังไงที่การทำผิดกฎหมายร้ายแรงหลายข้อหาเลยนะ ตั้งแต่รวมตัวกันเป็นองค์กรอาชญากรรม ฉ้อโกงประชาชน ไปจนถึงฟอกเงิน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยศาลอาจจะมองว่าทั้งหมดนี้คือการกระทำผิดแค่ 2 ครั้ง
ครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังแนวคิดทางกฎหมายที่น่าทึ่งแล้วก็ซับซ้อนมากเรื่องนี้กันค่ะ ผ่านคำพิพากษาศาลฎีกาคดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฉบับหนึ่ง ซึ่งเป็นคดีที่แปลกมากคือศาลสามชั้นเห็นตรงกันเรื่องบทลงโทษนะ แต่กลับเห็นต่างกันโดยสิ้นเชิงในเรื่องของเหตุผล ซึ่งเหตุผลของศาลฎีกานี่แหละค่ะ คือแก่นสำคัญที่เราจะมาไขปริศนากันในวันนี้
ใช่เลยครับ ประเด็นเรื่องกรรมเดียวหรือหลายกรรมนี่เป็นหัวใจสำคัญของการพิจารณาคดีอาญาเลยนะ เพราะมันจะไปกำหนดเลยว่าจำเลยจะถูกลงโทษทุกข้อหาแบบบวกโทษไปเรื่อยๆ หรือจะถูกลงโทษในข้อหาที่หนักที่สุดแค่กระทงเดียว ซึ่งคดีที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเป็นกรณีศึกษาที่สมบูรณ์แบบมากครับ เพราะมันไม่ได้จบแค่ว่าผิดหรือไม่ผิด แต่มันลงลึกไปถึงปรัชญาเบื้องหลังเลยว่า เรามองการกระทำของคนคนหนึ่งยังไง
เอาล่ะค่ะ เพื่อให้เห็นภาพตรงกัน เรามาเริ่มที่ภาพรวมของคดีนี้กันก่อนดีกว่า เรื่องราวก็คือกลุ่มบุคคลที่ร่วมมือกันเป็นองค์กรเพื่อฉ้อโกงประชาชนผ่านคอมพิวเตอร์ หรือที่เราคุ้นๆกันว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นเองค่ะ พอได้เงินจากผู้เสียหายมาแล้ว ก็เอาเงินนั้นไปผ่านกระบวนการฟอกเงินต่อ
ครับ ซึ่งตอนที่อัยการส่งฟ้องเนี่ย ข้อหาก็เรียงกันมาเป็นชุดใหญ่เลย ถ้าจะให้จัดกลุ่มง่ายๆนะครับ จะแบ่งได้เป็น 3 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกคือข้อหาเกี่ยวกับการตั้งแก๊ง หรือการรวมกลุ่มเพื่อไปทำผิด ก็จะมีทั้งข้อหาอั้งยี่ ซ่องโจร แล้วก็ที่สำคัญมากในคดีนี้คือ การมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
โห แค่กลุ่มแรกก็ดูร้ายแรงมากแล้วนะคะ คือไม่ใช่แค่การร่วมตัวกันธรรมดา แต่เป็นการจัดตั้งอย่างเป็นระบบเลย
ถูกต้องครับ พอตั้งแก๊งเสร็จก็มาถึงส่วนที่ 2 คือการลงมือก่อเหตุตามแผน ซึ่งก็คือข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ เพราะใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือ
อืม
และส่วนสุดท้ายเมื่อได้เงินมาแล้วก็คือการจัดการผลประโยชน์ ซึ่งก็คือความผิดฐานร่วมกันฟอกเงิน เพื่อเอาเงินที่ได้มาอย่างผิดกฎหมายเนี่ยไปแปลงสภาพหรือซุกซ่อนให้มันดูเหมือนเป็นเงินที่ถูกกฎหมาย
พอแบ่งแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ มีการวางแผน จัดตั้ง ลงมือ แล้วก็จัดการกับเงินที่ได้มาเป็นวงจรที่ครบถ้วนจริง ๆ ทีนี้ความน่าสนใจมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อคดีนี้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาล มาเริ่มกันที่ศาลชั้นต้นก่อนเลยค่ะ ท่านมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดครับ แต่ประเด็นสำคัญคือ ท่านมองว่าการกระทำทั้งหมดนี้เป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน โดยจัดกลุ่มความผิดออกเป็น2กลุ่มใหญ่ ๆ หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายก็คือ ลงโทษ 2 กรรม หรือ 2 กระทง
แล้วท่านจัดกลุ่มยังไงคะสองกลุ่มที่ว่านี้
กลุ่มแรกที่ศาลชั้นต้นมองว่าเป็นกรรมเดียวนะครับ คือกลุ่มความผิดฐานตั้งแกงทั้งหมด ก็คืออั้งยี่ ซ่องโจร และก็องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ท่านมองว่าการรวมตัวกันนี้มีเจตนาเดียวคือตั้งกลุ่มเพื่อไปทำผิด
อ๋อ ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่ 2 ที่มองว่าเป็นอีกกรรมเดียว คือการลงมือและจัดการผลประโยชน์ ซึ่งก็คือฉ้อโกงประชาชน ความผิดตามพรบคอม และก็ฟอกเงินรวมไว้ด้วยกัน สรุปคือจำเลยถูกลงโทษ 2 กรรมครับ กรรมแรกจากกลุ่มตั้งแก๊ง และกรรมที่ 2 จากกลุ่มลงมือและฟอกเงิน
โอเคค่ะ พอจะเข้าใจหลักคิดของศาลชั้นต้นได้ เหมือนท่านมองว่ามันมี2 step ใหญ่ๆ step แรกคือตัดสินใจรวมหัวกันตั้งแก๊ง อันนี้เจตนาหนึ่ง พอก่อตั้งสำเร็จก็เริ่ม step ที่ 2 คือออกไปปฏิบัติการหลอกคน แล้วก็เอาเงินไปซ่อน ซึ่งเป็นอีกเจตนาหนึ่งที่ตามมา
ใช่ครับ
แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ พอคดีขึ้นไปสู่ศาลอุทธรณ์มุมมองก็เปลี่ยนไปอีก
ใช่ครับศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ โดยยังคงมองว่าเป็นการกระทำผิดสองกรรมเหมือนเดิมนะ แต่มีการจัดกลุ่มความผิดใหม่ ซึ่งจุดนี้แหละครับที่ทำให้เรื่องซับซ้อนและน่าสนใจขึ้นไปอีก
จัดกลุ่มใหม่ยังไงคะ
ศาลอุทธรณ์มองว่ากลุ่มแรกที่เป็นกรรมเดียวกัน คือความผิดฐานอั้งยี่ซ่องโจร องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ และท่านได้ดึงเอาความผิดฐานฟอกเงินเข้ามารวมอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย
อ่า
ส่วนกลุ่มที่ 2 ที่เหลืออยู่ ก็คือความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนกับพรบคอม ซึ่งเป็นส่วนของการลงมือหลอกลวง
เดี๋ยวสิคะ ตรงนี้ดิฉันว่ามันเริ่มจะขัดกับความรู้สึกของคนทั่วไปหน่อยแล้ว การฟอกเงิน ซึ่งเป็นการจัดการกับเงินที่ได้มาที่หลังสุดทำไมถึงถูกย้ายไปรวมกับความผิดฐาน ตั้งแก๊ง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นแรกสุดได้ล่ะคะ มันดูเหมือนเป็นการกระทำที่อยู่คนละช่วงเวลาเลย
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ และนี่คือหัวใจของความแตกต่างเลย ถ้าเราลองวิเคราะห์ดูนะ จะเห็นว่าศาลอุทธรณ์อาจจะมองลึกลงไปที่แผนการทั้งหมดขององค์กรนี้ ท่านอาจจะตีความว่าการฟอกเงินนั้นไม่ใช่สิ่งที่คิดขึ้นมาทีหลัง แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งองค์กรมาตั้งแต่ต้นแล้ว
อ๋อ
พูดง่ายๆ คือ แผนทั้งหมดคือ เราจะตั้งแก๊งเพื่อไปโกงเงิน และนำเงินนั้นมาฟอก ทุกอย่างถูกวางไว้ในแผนเดียวกันตั้งแต่แรก การฟอกเงินจึงถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของเจตนาในการก่อตั้งองค์กร เลยถูกจับมารวมไว้ในกรรมแรก
อ๋อ เข้าใจมุมมองแล้วค่ะ คือศาลอุทธรณ์มองที่พิมพ์เขียวขององค์กรอาชญากรรม ว่ามันรวมเรื่องการฟอกเงินไว้ตั้งแต่ day one เลย ไม่ได้มองเป็นการกระทำที่แยกส่วนกันตามลำดับเวลา ซึ่งนี่ก็เป็นวิธีคิดที่สมเหตุสมผลในอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
และจุดนี้เองที่น่าจะนำไปสู่บทสรุปสุดท้ายที่ศาลฎีกาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพราะความเห็นที่แตกต่างกันในการจัดกลุ่มเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เกิดประเด็นปัญหาข้อกฎหมายที่ต้องให้ศาลฎีกาวินิจฉัยชี้ขาด
และแล้วก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้คำวินิจฉัยของศาลฎีกา พอเรื่องขึ้นไปถึงศาลสูงสุด ท่านมองเรื่องนี้ว่าอย่างไรคะ แตกต่างจากสองศาลแรกแค่ไหน
พอมาถึงศาลฎีกาท่านมองเรื่องนี้ต่างออกไปจากสองศาลแรกโดยสิ้นเชิงเลยครับ แม้สุดท้ายท่านจะยังคงเห็นว่าเป็นการกระทำผิดสองกรรมเหมือนกันนะ แต่การจัดกลุ่มความผิดนั้นแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง และได้วางหลักการที่กลายเป็นบรรทัดฐานที่สำคัญมากในเวลาต่อมา โดยศาลฎีกาวินิจฉัยว่า กรรมที่ 1 คือความผิดฐานอั้งยี่ ซ่องโจร มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ฉ้อโกงประชาชน และนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอม ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นกรรมเดียว
โห
และกรรมที่ 2 คือความผิดฐานร่วมกันฟอกเงิน ซึ่งเป็นอีกกรรมหนึ่งต่างหาก
นี่คือการจัดกลุ่มใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เอาการตั้งแก๊งมารวมกับการลงมือ แล้วถีบเอาการจัดการผลประโยชน์ หรือการฟอกเงินแยกออกไปอยู่เดียวๆเลย เอาละค่ะ ตรงนี้ต้องเจาะลึกกันแล้วทำไมศาลฎีกาถึงมองว่าการกระทำ5อย่างแรกตั้งแต่การรวมตัวกันไปจนถึงการหลอกลวงผู้เสียหายสำเร็จ ถึงเป็นกรรมเดียวกันได้ล่ะคะ
เหตุผลของศาลฎีกาในประเด็นนี้น่าทึ่งมากครับ ท่านมองว่าการกระทำทั้งหมดในกลุ่มแรกนั้น มันถูกร้อยเรียงด้วยเจตนาเดียวที่ต่อเนื่องกัน ท่านมองว่าการรวมตัวกันเป็นอั้งยี่ซ่องโจรหรือองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันมีเป้าหมายสุดท้ายที่ชัดเจนเพียงหนึ่งเดียว ก็คือ เพื่อจะไปฉ้อโกงประชาชนให้สำเร็จ การกระทำตั้งแต่การรวมตัวกัน จึงเป็นเพียงวิธีการที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ คือการได้เงินมาจากการหลอกลวง
อ๋อ เหมือนกับว่าภารกิจหลักคือการฉ้อโกง ส่วนการตั้งแก๊งก็เป็นแค่ขั้นตอนการเตรียมการเพื่อไปทำภารกิจนั้นให้สำเร็จ ทุกอย่างเลยถูกมองว่าเป็นกระบวนการเดียวกันของภารกิจนั้น ถูกไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก เหมือนเราจะเดินทางไปเชียงใหม่ การที่เราเตรียมรถ แพ็คกระเป๋า ขับรถออกจากบ้าน ทั้งหมดนี้ก็คือส่วนหนึ่งของการเดินทางไปเชียงใหม่ ซึ่งเป็นกรรมเดียวนั่นเอง
อืม
ดังนั้น เมื่อการกระทำทั้งหมดในกลุ่มแรก มีเจตนาเดียวที่มุ่งไปสู่ผลลัพธ์สุดท้าย คือการฉ้อโกงให้สำเร็จศาลจึงถือว่าเป็นกรรมเดียว และให้ลงโทษในฐานความผิดที่มีโทษหนักที่สุด ซึ่งในที่นี้คือมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ มีโทษจำคุก 8 ปี
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ เป็นการมองที่ร้อยเรียงการกระทำทั้งหมดเข้าด้วยกันด้วยเป้าหมายสุดท้ายของมัน แต่คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วทำไมฟอกเงินถึงถูกแยกออกมาเป็นอีกกรรมหนึ่งต่างหากล่ะคะ ในเมื่อถ้าใช้ตรรกะของศาลอุทธรณ์มันก็ดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของแผนการทั้งหมดมาตั้งแต่ต้นเหมือนกัน
นี่คือประเด็นที่เป็นหมัดน็อกของคำพิพากษานี้เลยครับศาลฎีกาชี้ประเด็นนี้ไว้อย่างคมคายมาก ท่านไม่ได้มองแค่แผนการของผู้กระทำผิด แต่มองลึกลงไปถึงสิ่งที่เรียกว่า เจตนารมณ์ของกฎหมาย
เจตนารมณ์ของกฎหมายเหรอคะ หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่ากฎหมายแต่ละฉบับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันครับ ลองนึกภาพตามนะครับ กฎหมายฉ้อโกงมีขึ้นเพื่อคุ้มครองทรัพย์สินของประชาชน และลงโทษการเอาทรัพย์ของคนอื่นไปโดยมิชอบ หรือพูดง่ายๆ คือลงโทษการขโมยนั่นเอง ภารกิจของกฎหมายนี้จะสมบูรณ์เมื่อการขโมยสำเร็จ คือคนร้ายได้เงินไปแล้ว
ค่ะ
แต่กฎหมายฟอกเงินถูกสร้างขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์ที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ มันไม่ได้มีไว้เพื่อลงโทษการขโมย แต่มีไว้เพื่อลงโทษ การทำลายหลักฐาน การซุกซ่อนเงินสกปรก และการตัดวงจรไม่ให้นำเงินนั้นไปก่ออาชญากรรมอื่นต่อ มันเป็นการกระทำผิดต่อระบบเศรษฐกิจ และกระบวนการยุติธรรมของรัฐโดยตรง
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้ว คือความผิดฐานฉ้อโกงมันคือการกระทำผิดต่อตัวบุคคลที่เป็นผู้เสียหาย แต่ความผิดฐานฟอกเงินมันคือการกระทำผิดต่อระบบของสังคม แบบนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ดังนั้นศาลฎีกาจึงมองว่าความผิดฐานฟอกเงิน เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นภายหลัง และมีเจตนาที่แยกต่างหากออกมาได้อย่างชัดเจน คือมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อความผิดฐานฉ้อโกงสำเร็จลงแล้ว มีเงินเข้ามาอยู่ในมือแล้ว ภารกิจแรกอยากได้เงินเข้ามา มันจบไปแล้วตอนนั้น จากนั้นจึงเกิดเจตนาที่สองตามมาว่า จะทำยังไงกับเงินที่ได้มาแล้ว ซึ่งก็คือการปกปิดที่มาของเงินนั่นเอง เมื่อเจตนามันแยกกันได้ การกระทำจึงเป็นคนละกรรมกัน ศาลฎีกาจึงมองว่าความผิดฐานฟอกเงิน เป็นอีกกรรมหนึ่งต่างหาก ซึ่งมีโทษจำคุกอีก 6 ปีครับ
เป็นการตีความที่ลึกซึ้งมากจริง ๆ ค่ะ คือไม่ได้ดูแค่ว่าคนร้ายคิดอะไร แต่ดูไปถึงว่ากฎหมายแต่ละฉบับ ตั้งใจจะจัดการกับปัญหาอะไรด้วย สรุปแล้ว แม้ว่าศาลฎีกาจะจัดกลุ่มความผิดใหม่ทั้งหมด แต่ผลลัพธ์สุดท้ายในแง่ของบทลงโทษรวมก็ยังเท่าเดิม คือกรรมแรก 8 ปี บวกกับกรรมที่ 2 6 ปี รวมเป็น 14 ปี ก่อนจะมีการลดโทษตามเหตุอันควร ซึ่งก็เท่ากับคำพิพากษาของศาลล่างทั้งสอง แต่หลักการทางกฎหมายที่วางไว้นั้น ชัดเจนและแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญมาก
ใช่ครับ และมีอีกประเด็นหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในคำพิพากษานี้ที่น่าสนใจมาก คือศาลฎีกาได้ระบุไว้ชัดเจนว่า ปัญหาเรื่องการกระทำความผิดเป็นกรรมเดียวหรือหลายกรรมนี้ ถือเป็นปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย
ประโยคนั้นฟังดูเป็นศัพท์กฎหมายมาก ๆ เลยค่ะ ปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย ในทางปฏิบัติมันหมายความว่ายังไงคะ
มันหมายความว่า ประเด็นนี้เป็นหลักการพื้นฐานที่สำคัญอย่างยิ่งต่อความถูกต้องและเป็นธรรมของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด มันสำคัญถึงขนาดที่ว่าศาลฎีกามีอำนาจที่จะหยิบยกขึ้นมาพิจารณาและวินิจฉัยให้ถูกต้องได้เองเลย แม้ว่าฝ่ายโจทก์หรือจำเลยจะไม่ได้ยื่นฎีกาโต้แย้งในประเด็นนั้นมาโดยตรงก็ตาม
แปลว่าหลักการนี้สำคัญมาก ถึงขนาดที่ว่าต่อให้ทนายไม่ได้สู้ในประเด็นนี้ศาลฎีกาก็หยิบขึ้นมาพิจารณาเองได้เลยเหรอคะ นี่คือการแสดงให้เห็นว่าศาลให้ความสำคัญกับหลักการที่ถูกต้องมากกว่าแค่ผลลัพธ์สุดท้ายของคดีใช่ไหมคะ
นั่นคือหัวใจของมันเลยครับ เพราะถ้าหลักการเรื่องการนับกรรมผิดเพี้ยนไป มันจะส่งผลกระทบต่อคดีอื่น ๆ อีกมากมายในอนาคต การที่ศาลฎีกาวางบรรทัดฐานเรื่องนี้ให้ชัดเจน จึงเป็นการสร้างความแน่นอน และเป็นธรรมให้กับระบบกฎหมายอาญาทั้งระบบ ไม่ใช่แค่กับคดีนี้คดีเดียว
เข้าใจแล้วค่ะ เอาละค่ะ จากการเจาะลึกคำพิพากษาฎีกาฉบับนี้ เราก็ได้เห็นแล้วว่า มุมมองทางกฎหมายต่อหนึ่งการกระทำนั้น มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย มันไม่ได้นับตามจำนวนข้อหาตรงๆ แต่เป็นการพิจารณาจากเจตนาที่อยู่เบื้องหลัง และเจตนารมณ์ของกฎหมายแต่ละฉบับประกอบกัน
ใช่ครับ คดีนี้แสดงให้เห็นถึงความพยายามของกระบวนการยุติธรรม ที่จะลงโทษให้สอดคล้องกับเจตนาของผู้กระทำผิดอย่างแท้จริง และการที่ศาลฎีกาแยกความผิดฐานฟอกเงินออกมาเป็นอีกกรรมหนึ่งต่างหากนั้น ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนและส่งพลังมาก ว่าถึงแม้อาชญากรรมหลักจะจบลงไปแล้ว แต่การพยายามที่จะปกปิด ซุกซ่อน หรือใช้ประโยชน์จากเงินที่ได้มาโดยมิชอบนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่ส่วนเสริมหรือของแถมของความผิดแรก แต่มันคือการก่ออาชญากรรมร้ายแรงครั้งใหม่ ที่ทำลายความน่าเชื่อถือของระบบเศรษฐกิจ และท้าทายอำนาจรัฐโดยตรง จึงต้องถูกลงโทษเป็นอีกกระทงหนึ่งแยกต่างหาก
พอฟังแบบนี้แล้วก็เห็นด้วยเลยค่ะ ว่ามันส่งผลในภาพใหญ่จริง ๆ เรื่องนี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดต่อไปนะคะว่า ในโลกอาชญากรรมยุคใหม่ที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ มีการใช้เทคโนโลยีอย่างคริปโตเคอเรนซีหรือระบบการเงินแบบกระจายศูนย์เข้ามาเกี่ยวข้อง การกระทำผิดกับการฟอกเงินมันอาจจะเกิดขึ้นแทบจะในวินาทีเดียวกันเลย เส้นแบ่งระหว่างเจตนาเดียวที่ต่อเนื่องกับเจตนาใหม่ที่เกิดขึ้นทีหลังที่ศาลฎีกาวางหลักไว้อย่างสวยงามในคดีนี้ จะยังคงชัดเจนอยู่เสมอไปหรือไม่ และกฎหมายจะปรับตัวตามทันการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบอาชญากรรมที่ซับซ้อนเหล่านี้ได้อย่างไรในอนาคต